คืนวันที่แปดสิงหาคมนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดช่องนะครับ มีทีเด็ดอะไร มาฝาก ไป มีดหมอรุ่นครูแรง หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดให้ด้วนจังหวัดนครสวรรค์มีดวราพิเศษปลุกเสกพิธีใหญ่ออกปีหกสามใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า นิ้ว ตอกมือแบบโบราณลายยันครูซึ่งคัดลอกมาจากตำราหลวงพ่อเทศวัดสัตเลจะตรับตำรามีดหมอประกอบด้วย ฝั่งขวามือยันครูตรีมงกุฎที่โคนมีดยันมหาปราบที่ปลายมีดเป็นยันของหลวงพ่อเทศวัดสัตเล ฝั่งซ้ายมือ ยันนะซ่อนหัวที่โคนมีดยันตรีมงกุฎที่ปลายมีดเป็นลายยันของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ตัวอักขระ เลขยันทั้งสองฝั่งเป็นคาถาอะปะชะคะที่ใช้ลงในใบมีดของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามว่ากันว่าเป็นยันที่วิเศษสุดคุ้มครองป้องกันภัยได้รอบด้าน ปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดให้ด้วน พิเศษฝังตะกรุดจานมือซ้ายขวาตำราหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มีดรุ่นนี้อาจารย์เอเข้ากันเองทุกเล่ม มีดครูสี่พระอาจารย์รวมไว้ในหนึ่งเดียวจบตำรา ต่อโค้ดครูแรง ต่อโค้ดณมหาอำนาจเล่มนี้ตอกหมายเลขหนึ่ง กรรมการพิเศษสร้างน้อยเพียงแค่สิบเล่มเท่านั้น ด้านละฝักทำจากไม้แก่นมะขามโปร่งฟ้าเป็นของธนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัว พิเศษมีรอยจานหมึกสีทองลายมือหลวงพ่อแท้ๆที่ฝักทั้งสองด้าน มวลสารอาทิเกศาชานหมากกีวรสีพึ่งครั่งผงวิเศษมากมายตามตำราของหลวงปู่เทศ ปัจจุบันหายากมากมีคนตามเก็บเพราะพุทธคุณสูงมากโอกาสพบเจอได้น้อยมากๆ มีดในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วน มาลุ้นกันนะครับว่าเล่มนี้จะจบเท่าไหร่ นะครับใครจะได้ไปครอบครอง นะครับนะเข้ามาชมเข้ามาเชียร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับนะเรามี stream สดทุกวันนะครับสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับทางช่องนี้เลยนะครับนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับแล้วพบกันนะครับ